วิธีเลือกสอบกองทุนให้เหมาะกับตัวเองในช่วงกลางปี 2025 นะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับปี 2025 Prop Firm หรือว่ากองทุนหรือการสอบกองทุนนะครับเป็นที่รู้จักกันมากแล้วนะครับในวงการ Forex นะครับในวงการเทรดทองคำเนาะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็รู้จักแล้วก็เพิ่งเริ่มมาที่จะเรียนรู้นะครับตอนนี้ผมก็อยากจะแนะนำนะครับวิธีการเลือกสอบกองทุนให้เหมาะกับตัวเองเนี่ยเราต้องเลือกจากอะไรบ้างอันดับแรกนะครับคือ เราต้องเลือกจากโปรแกรม Challenge ก่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะสอบแบบไหน ก่อนที่เราจะเลือกได้เนี่ยเราต้องรู้เนาะว่าปัจจุบันนะครับ Challenge เนี่ยมีอยู่กี่แบบนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันเลยนะครับเริ่มจากรูปแบบที่1นะครับคือการสอบแบบ1เฟสการสอบแบบ1เฟสเนี่ยก็คือเป็นการสอบแบบอย่างไวคือเราสอบแบบครั้งเดียวเนี่ยเราก็จะได้รับเงินทุนทันทีหลังจากที่เราผ่านการสอบแค่1ครั้งนะครับอาจจะมี Profit Target อยู่ที่ 10% นะครับแต่ เรื่อง Drawdown Max Loss อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะน้อยลงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ พอสอบเนี่ยก็จะมีราคาที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือเป็นพื้นฐานเลยของการสอบเฟส1นะครับ 2. การสอบแบบ2เฟสนี่ก็เป็นที่นิยมนะครับปกติเลยเพราะว่าการสอบแบบ2เฟสเนี่ยถือว่าเป็นการ confirm ความสามารถของเทรดเดอร์นะครับมันเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็น challenge ปกติพื้นฐานในการสอบในการคัดนะครับของเทรดเดอร์ทั่วๆไปนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมทุก prop firm เนี่ยต้องมีรูปแบบนี้นะครับก็คือการสอบแบบ2เฟสเนาะถือว่าเป็นพื้นฐานของการสอบกองทุนเลยนะครับและการสอบแบบ2เฟสเนี่ยเฟส1ก็จะมีทั้งเป้าอยู่ที่ 8% แล้วก็มีทั้ง 10% นะครับแต่ส่วนมากเฟส2ก็จะอยู่เท่าๆกันนะครับเราต้องสอบ2ครั้งนะครับผ่านเฟสที่1เฟสที่2แล้วก็เมื่อผ่านเฟส2นะครับเราถึงจะได้รับเงินทุนเนาะนี่คือการสอบแบบ2เฟสนะครับราคาก็จะเป็นพื้นฐานของทางกองทุนเลยอันนี้เราก็ต้องรู้ไว้ด้วยเนาะเพื่อนๆ 3. การสอบแบบ3เฟสนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับคือการสอบแบบ3ครั้งแน่นอนว่าความยากเนี่ยมันจะยากขึ้นนะครับแต่ก็จะแลกด้วย budget นะครับเพื่อนๆราคาสอบที่ถูกลงเนาะเพื่อนๆราคาสอบที่ถูกลงแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับบางคนก็อยากจะ challenge ตัวเองนะครับเพื่อที่จะวัดมาตรฐานของตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถรักษามาตรฐาน performance ได้หรือเปล่านะครับถ้าเรา มีดีจริงนะครับหรือว่าเรามีความสามารถจริงแน่นอนว่า3เฟสเนี่ยเราก็คงจะต้องทำได้ทั้ง3เฟสเนาะอันนี้ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกกองทุนก็จะมีนะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้เราต้องดูด้วยบางกองทุนก็มีบางกองทุนก็ไม่มีนะครับเพื่อนๆ 4. บัญชีเงินทุนหรือพอร์ต Instant นะครับเพื่อนๆบัญชีเงินทุนทันทีเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับเราไม่ต้องสอบนะครับเป็นโปรแกรมที่ไม่ต้องสอบแล้วก็เป็นโปรแกรมที่ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็น เรื่องฮอตฮิตเลยละกันนะครับหลายๆคนก็สนใจพอร์ต Instant นะครับเพราะว่าเราไม่ต้อง challenge เรื่องการต้องไปสอบผ่าน1เฟส2เฟสหรือ3เฟสนะครับซึ่งเราสามารถ รับบัญชีเงินทุนเพื่อที่จะไปเทรดแล้วก็รับส่วนแบ่งกับทางกองทุนได้ทันทีนะครับแต่ภายใต้กฎนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดก็ต้องไปศึกษานะครับเราต้องทำภายใต้กฎของทางกองทุนนะครับมันก็จะมี รูปแบบต่างๆนานากันออกไปนะครับมีกฎต่างๆที่ fix ให้เราต้องเทรดเนาะเพื่อนๆก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบัญชีที่น่าสนใจนะครับพอเราเลือกได้นะครับว่าเราเนี่ยจะสอบแบบไหนนะครับ Challenge แบบไหนแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาเลือก Prop Firm กันได้นะครับ และเมื่อเราจะเลือก Prop Firm เนี่ยเราจะต้องเลือกจากอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ย Prop Firm ก็มีเยอะแยะนะครับมีทั้งยิง ad ในโซเชียลต่างๆนะครับเป็น Prop Firm New Prop Firm เป็นกองทุนน้องใหม่นะครับจากนั้นจากนี้นะครับเราก็ต้องมาดูกันบ้างนะครับว่าเราจะตัดสินใจเลือกกองทุนจากอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยผมอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องชื่อเสียงนะครับและความน่าเชื่อถือเนาะ Trust เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับที่เทรดเดอร์เนี่ยหรือ Prop Trade อย่างเรานะครับจะบอกต่อๆกันเนาะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม Facebook นะครับหรือใน community ต่างๆหรือว่าจะเป็นทางช่องของผมเนี่ยก็เป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งนะครับที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จัก Prop Firm นะครับแน่นอนว่าชื่อเสียงนะครับเขาเปิดมาอย่างยาวนานหรือไม่นะครับความน่าเชื่อถือเนี่ยเทรดเดอร์ที่ไปสอบนะครับและเขาได้รับเงินจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับมีการบอกต่อๆกันนะครับมีการรีวิวที่ชัดเจนนะครับมีความน่าเชื่อถือนะครับแน่นอนครับเพื่อนๆเรื่องแบบนี้เราต้องศึกษาเองนะครับแล้วก็คิดวิเคราะห์นะครับหาข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อพิจารณาเนาะเพื่อนๆว่าเรา น่าจะเชื่อใจได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแน่นอนว่าทางกฎหมายนะครับเพื่อนๆในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือทั่วโลกหรือในไทยนะครับแค่ Forex เนี่ยกฎหมายในไทยเนี่ยยังไม่ครอบคลุมเลยนับภาษาอะไรกับ Prop Firm เนาะเพื่อนๆอันนี้เราก็ต้องใช้ trust นะครับใช้ความเชื่อใจนะครับความน่าเชื่อถือ ของกองทุนต่างๆนะครับเป็นตัวเลือกเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยที่เราควรจะศึกษาและก็พิจารณานะครับ 2. ราคาค่าสอบ budget เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นสิ่งสำคัญ บางคนอยากสอบกองทุน เพราะว่าทุนเราไม่มีทุนเราน้อยนะครับ ราคานะครับค่าจ่ายค่าสอบเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราควรจะพิจารณา บางกองทุนก็แพงเกินไปนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าบางกองทุนเขาก็มีการ refund นะครับหรือว่าคืนค่าสอบเนาะเพื่อนๆก็คือเราต้องจ่ายไปก่อน ถ้าหากเราผ่านเนี่ยแล้วเราสามารถ pay out ได้หรือว่าถอนกับทางกองทุนได้นะครับ แน่นอนว่าเขามีการ refund หรือคืนค่าสอบนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกกองทุนนะครับ อันนี้เราต้องศึกษาดูดีๆนะครับ และอีกเรื่องก็คือที่ให้ดูราคาค่าสอบ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งว่าเราจะจ่ายค่าสอบไปแล้วเราจะผ่านนะครับ พูดเลยนะครับว่าการสอบกองทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะสอบผ่านเสมอไปนะครับเพื่อนๆเราต้อง เตรียมตัวเตรียมใจไว้บ้างนะครับว่า เงินที่เราจ่ายไปเนี่ยอาจจะไม่ได้คืนหรืออาจจะสอบไม่ผ่านนะครับ ราคาจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราควรจะพิจารณาเนาะเพื่อนๆ 3. กฎที่สมเหตุสมผลสำหรับเรานะครับ เรื่องนี้เราก็ต้องเป็นตัวเองนะครับที่เข้าไปศึกษาแล้วก็ไปตัดสินใจเนาะว่ากฎของกองทุนต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ บางกองทุนก็อิสระในการเทรดนะครับ บางกองทุนก็มีเรื่องจุกจิกนะครับ บางกองทุนก็สามารถเทรดชนข่าวได้ บางกองทุนไม่สามารถเทรดชนข่าวได้ เรื่องแบบนี้เราควรจะไปศึกษาและก็พิจารณาให้มันสมเหตุสมผลกับสไตล์การเทรดของเรานะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยรอเทรดแค่ช่วงข่าวอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเขาจะมาสอบกองทุนแน่นอนคุณต้องเลือก prop firm ที่สามารถเทรดชนข่าวได้ใช่ไหมเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาเนาะเพื่อนๆ แล้วก็กฎต่างๆด้วยนะครับกฎจุกจิกกฎที่เป็นซ่อนเงื่อนไขอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเราควรที่จะเข้าไปศึกษาในFAQ นะครับของ prop firm ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ ถึงจะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็สามารถ translate ได้นะครับเพื่อนๆเราสามารถแปลภาษาได้ ก็อ่านพอให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องกฎต่างๆนะครับ เพื่อที่จะคิดพิจารณาเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับการในการเลือกกองทุนนะครับ 4. ระบบหลังบ้านของกองทุน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่เราควรจะพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับในการเทรดบางคนถนัดแค่ MT4 MD5 อะไรอย่างนี้นะครับ แต่บางกองทุนไม่มีให้เทรดนะครับ มีเป็น รูปแบบอื่นๆบ้างแหละมีเป็น C Trader Match Trader อะไรบ้างแหละ อันนี้เราต้องรู้นะครับว่าโปรแกรมที่ให้เราเทรดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ spread นะครับดีหรือเปล่านะครับ กว้างไปหรือเปล่านะครับ ค่าคอมมิชชั่นหนักไปไหมมี slippage หรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่อง support นะครับเพื่อนๆ เราสามารถเข้าถึงหรือติดต่อกับทางกองทุนได้หรือไม่นะครับ มี support ที่สะดวกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น structure ของทางกองทุนนะครับที่เขาจะ service เราหรือบริการเราเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรจะพิจารณาเนาะเพื่อนๆเนี่ยทั้งหมดนะครับทุกข้อที่ผมมาบอกกล่าวเล่าให้ฟังนะครับว่าเราควรจะพิจารณาจากเรื่องอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าตัวเรานะครับตัวเพื่อนๆเองเนี่ยต้องศึกษาอย่างจริงจังนะครับ เพราะว่าเงินที่เราเอาไปจ่ายค่าสอบนะครับ มันเป็นทรัพย์สินของเรานะครับ มันเป็นเงินของเรา เราต้องรู้นะครับก่อนที่จะจ่ายเงินไปเนี่ย อันนี้ผม อยากจะแนะนำนะครับให้พิจารณาและคิดดูดีๆนะครับ ศึกษาดีๆนะครับ ก่อนที่จะลงทุนสอบกับกองทุนต่างๆนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆฟังคลิปนี้แล้วก็น่าจะตัดสินใจได้เองนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจเลือกสอบกับกองทุนใดกองทุนหนึ่งได้นะครับ หลังจากที่เราศึกษามามากพอแล้วก็วางแผนที่ชัดเจนนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่อยากสอบกองทุนนะครับแล้วก็ทำเงินกับทางกองทุนนะครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ